หากประเทศไทยสามารถมีโครงการอวกาศ คุณคิดว่าเราควรจะส่งใครขึ้นไปดี หนึ่ง คอสโมนอต ป้อม ทหารบกผู้มากประสบการณ์ มีความเชี่ยวชาญด้านยุทธศาสตร์ความมั่นคง และการบริหารงานด้านกองทัพ บุคลิกเป็นกันเอง ดูอ่อนน้อม และไม่เคร่งเครียด สอง คอสโมนอต ตู่ มีสไตล์พูดตรงๆ ตรงประเด็น ออกแนวขวานผ่าซาก สามารถสร้างภาพลักษณ์ผู้นำแข็งแกร่งในสายตาประชาชนบางกลุ่ม บุคลิกแบบนายทหาร เด็ดขาด ชัดเจน รวดเร็ว สาม คอสโมนอต โทนี่ ผู้บุกเบิกโทรศัพท์มือถือ จี เอส เอ็ม ในไทยยุคแรก เข้าใจการตลาดการลงทุน และการเจรจาธุรกิจ มั่นใจสูง มีเสน่ห์ในการพูด มองการไกล มีความเป็นนักคิดสร้างสรรค์และนักปฏิบัติ พร้อมเสี่ยงตัดสินใจรวดเร็ว สี่ คอสโมนอต ตุ๋ย เชี่ยวชาญการจัดการเสียงสนับสนุนในสภา มีเครือข่ายแข็งแกร่งในระดับภูมิภาค บุคลิกกล้าได้กล้าเสีย เจรจาเก่ง ดุดัน มีความอดทนสูง ห้า คอสโมนอต ปู มีประสบการณ์ด้านการบริหารองค์กรขนาดใหญ่ การวางแผนธุรกิจ มีบุคลิกอ่อนโยน นุ่มนวลแต่มั่นคง มีภาพลักษณ์เป็นผู้นำที่เห็นอกเห็นใจประชาชน หก คอสโมนอต อุ๊งอิง มีทักษะด้านการตลาด กลยุทธ์องค์กร การบริหารแบรนด์ มีความสามารถในการสื่อสารประเด็นทางสังคมสมัยใหม่ เข้าใจเทรนด์คนรุ่นใหม่ ทั้ง หก คนนี้ คุณเลือกใคร คอมเมนต์ให้เราฟังด้วยนะครับ